ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้น้องครีมมาหาหน่อขม เป็นหน่อปีแรกของ เอ้ยบ่แม่น
ครั้งแรกของปี
ครั้งแรกของปี ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ เพราะว่าหลังจากที่คุณแม่มีอันกีตาร์แล้วคุณแม่ก็บ่เคยมาหาหน่อเลย <laughs> เพราะว่าซื้อกินเอาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสมาก็เลยมาเนาะ
มีโอกาส
มานำเอื้อยเพิ่นบ่ฮู้ทางเอื้อยเพิ่นมา แล้วก็นำก้นมา <laughs> ไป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 เด้อสิได้ไปแกงอยู่บ่เอ๊ะเนาะ <laughs> สิได้ไปแกงอยู่บ
ไป ไปเฮาก็ไป่ซอกของจักหน่อยก็อีเข้าไปในป่าหน่อแล้ว
แม่ป้าอยู่ตรงป่าเลยเนาะโอ้โหสมพอแล้วมีทางมา
บรรยากาศ โอ้ มีขัวได้หั่นน่ะ ไป
อ่าฮะทางทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะอู้เดี๋ยวนะโยนไปพุ่นก่อนเชียบมาดูจับก่อน <laughs> ไป มานำคุณแม่เนาะ
ไปไปนี่เอื้อยท่าอยู่พุ่นแล้วไป
เฮ้ย
แล่นแล้วแม่
บอกไว้ได้ทุกคน เดี๋ยวซ้อมท้าแป๊บนึงซ้อมท้าก่อนเพื่อเจอ <laughs> ซ้อมท้าซ้อมท้าโอ้ได้นอนเต็มท้องเลย
สิได้หน่ออยู่บ่
น่าจะ
คิมเบอร์รี่มาหาหน่อครั้งแรกในชีวิต
อุ้ยครั้งที่สองโอ้
ครั้งที่สองเออปีแล้วอ่ะปีก่อนไปเทื่อนึง
ปีปีก่อนไปน้ำเอื้อย <laughs> ไปน้ำเอื้อยแล้วก็แต่ทำน้องที่เป็นคนกลัวมีดเนาะ <laughs> เอาแต่มีดไปบ่กล้าเฮ็ดแล้วก็ให้เอื้อยเฮ็ดให้แต่ปีนี้เริ่มจับมีดได้แล้วได้
อืมเริ่มเป็นสาวแล้ว
<laughs> เอออุ้ยส่วน
พูนเอื้อยย่างไปฮอดพุ่นแล้วไป
ส่วนอย่างนั้น
สวนหมากเกี้ยงหมากเกี้ยงของเอื้อดวงเขาอันนี้คือป่าธรรมชาติ
โอเค ฤดูฤดูยังมันจึงออก
อ้าวหมดแล้วลูก
เมื่อไหร่นี่
นี่กำลังดอก
อ๋อออกบางต้นเนาะว้า
กำลังดอกออก
เขาเขาก็ต้องปลูกอยู่สวนแล้วบอกคุณแม่ <laughs> ต้องไปปลูกอยู่สวนแล้วเด้ไปซอกเสื้อมาปลูกอยู่สวน <laughs> ไปซอกเสื้อมาปลูกอยู่สวนเนาะ
โอ้หลายไปหลายปีก่อนไป
โอ้นั่นบางหน่วยก็เน่าได้ อุ้ยแม่ง
เอ๊ะ
มาที่นี่เจอแต่อะไรแปลกๆ
หันหน้ามาดู แล้วก็ให้มันหยุดอยู่นี่แหละ
เห็นเยอะบ่ เห็นเยอะบ่ โอ้ทุกคน
มาเฮเลย
นี่ โอ้ยทุกคนหมานอยู่เด้อดิ สองหางแล้ว
โอ้หมานแท้ว่าหากินน่ะ
นี่ดิ โอ้ทุกคน
เอาขุดเลยขุดเลย
ลองลองลอง เดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างขุดอยู่
<laughs> บ่ค่อยได้
มาแม่ขุดให้มา อ่ะบิบีอันนี้บิมันน่ะตรงอะไรล่ะเช่ชินะ ไอ้สาบิมันแหละ
อุ้ย
เห็นบ่เห็นหนอบ่
เห็นอยู่
น้องครีมกับหมานอยู่ได้หากินตามธรรมชาติน่ะเนาะ อันนี้ถือว่ามันยังบ่ทันแน่น
ได้อยู่อ่ะ
โอ้
ป้าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนอขม
โหนี่ยังหมูขยี้ผังอ่ะหมูเขียวเลย
น่ะอีกหางหนึ่งค่ะ
ยังหมูขับผังอะไรเหรอ
โอ้โห
ปลาแล
ฝีมือ
เออเออ
ฝีมือคุณแม่ยังอยู่ครบเนาะ บ่ได้ขุดไปสามปีก็ยังอยู่ครบเลย บางทีพูดเธอได้ถึกเนาะตัดละ <laughs> ว้ายทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ฮะนะ เอาหางยาวๆเลยนะ ปัดเธอเธอไป โอเค ลองจับดิ นี่ใส่ใส่ถูกคุณแม่ โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วในหนึ่งละ
เอาเอาเสียมแม่
ลอง ลองเบิ่งกันว่ายังมีอยู่อ่ะ บ่มีละตี
นี่ค่ะ
บ่มีละ
เอาเสียมนะ
โอเค
ป้าก็ได้แม่ก็ได้ว่าสิ
นี่เจอแล้วหน่อยหนึ่ง อันนี้ของคุณเมย์นะหาก็เจอ
อืม นี่ของคุณป้า
นู่น ของอีป่า ป้าเดี๋ยวจะค้างแม่หนึ่งสอง
นี่ อันนี้
สอง สองหาง
อืม
นี่ <laughs> ของอีป่า ของอีป่าอีเมเจอแต่หางเดียว
<laughs> เออ <laughs>
น้องคิมบ่เจอเลย
โอ้ไง อันนี้มันรูดไหนลูก
อืม
ต่อยก่อน
นี่เห็นยังบ่ เห็นยังบ่
จะบรรยายโอ้ยได้กินนมแม่ง่ายๆ
เห็นยังบ่ โอ้ยเนาะ อู้อู้
เบิ่งเหือคนแม่แม่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หันมาดู โอ้โห
มาเด้อเอฟ
ก็จะได้เนาะ
ซี ทั้งหลาย ฮะ เออเออ
มาเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
มาคุณเอาขมซอยน้องครีมเด้อ
หาหาก็ได้จาก จากอันนั้นแม่ จากนอ
วันนี้ก็หาออกมาได้สามสี่หาง
อืม อุ้ยอันนั้นตัวอย่างคุณแม่
บ่งโอ้
บ่ง
บ่งคายได้นะ
โอ้ my god เห็นบอกทุกคนดำๆนะ นั่นนั่น คิดว่ากินได้ มันเหมือนตัวอันอย่างนะคุณแม่ที่มันอยู่อัน ในหวายฮะนะ
เออตัวด้วงบ่แม่นอันนี้นะ ด้วงมันก็อยู่ในหวายค่ะเนาะ
คิดว่าดวงฮะ เราฝึกกันแต่นะคุณแม่ก็สวัสดี เดี๋ยวลูกขอไปขุดเด้อคุณแม่ โอ้โย โอ้ my god กว่าสิได้ แต่ละหางมันคือแบบ
พวกนา
เหมือนแต่แบบอืมแมนแมนแมน
พวกหนานพัก
โอ้ยนั่นเห็นไหมนอนนอนอยู่นั่นไง จะซูมได้แต่สีเด้อ อาจจะบ่ค่อยเห็นสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเอ้ยมาค่ะมาขุดได้เนาะ นี่
โอ้โหน้องครีมได้แล้ว หางนึง
โอ้ my god
หักเอาเลยเหรอ
เอ้ามันคือหักบ่ได้วะ แทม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  พอได้อยู่ได้กินอยู่ <laughs> หางแรกของน้องครีม อืม คุณแม่ทุกคนว้ายได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วมัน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  ปาโทโทหมานแท้ว่ามื้อนี้นะ กะพอหมานอยู่เนาะ
มันโอ้
แต่ว่า <laughs> เออหันมาเบิ่งหน้าคุณแม่ปาโทโทโท เหงื่อแตกเหงื่อย่อยหมด
ฮ้อนแฮง
เห็นบ่ เห็นไหม เห็นอะเป่าขุดหอยเก่าของเพิ่นกะออกเด้เนาะแม่เนาะ มีเนาะ
นอกให้นอกมันโอ้เขาคุดก่อน แต่เขาก็บ่เห็นหั่นนะ
อืม อ๋อ
เข้ามาก็ เห็นอ๋อ
ปาเธอเธอคือว่าได้หลายอยู่ใดมื้อนี้น่ะ กะพอได้แก่งนึงเนาะมื้อนี้
ได้ได้ ว้า
ชดเธอเบิ่ง
ถือว่าหวานเด้หน่อนี่มันเป็นหน่อในดิน หน่อในดินแล้วก็ บ่ทันแม่นออกหั่นนะ
บ่บ่คมเถื่อเนาะ
บ่คันมันแม่นออกมาเขียวๆคือจังขมน่ะ นี่มันก็
อ๋อ ออกจะหวานๆนิดนึงติ
พอดีหวานหั่นแหละซื้อมันหน่อขมซื่อๆแต่มันหวาน
อ๋อ
มันบ่ทันได้ออก ปลายบ่ทันได้ออกเทื่อ
คือมาขมเนาะบางอันก็ขมได้บางอันก็
บางอันขมก็มันแม่นออกแล้ว
อืม เธอเธอคือว่าใหญ่เทวะขอให้แบบมีสองนอซอดกันอยู่บนเดียวเด้อเคยเห็นบอกคุณแม่
ว้าว
โอ้ย <laughs> หมาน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 
เด้อ
เบิ่งคุณแม่ขอเบิ่งอยู่ในถุงหน่อยโอ้เห็นแบบนั้นเด้
มันมาเด้อเฮงเฮงเด้อ
อ่านี่เนี่ยเบิ่งพอได้อยู่บ่ว้าวได้อยู่ได้มาคุณแม่กินน้ำเลยเมื่อยขนาดนี้ต้องกินน้ำ <laughs> โอเคมาลูกกินเลยโอเค
โอ้ยซื่นใจกินน้ำ
<laughs> พอมีพลังหาต่อแล้ว
เออแม่มันจะบ่ออกเป็นสุกขึ้นมาหวาน
<laughs> นี่ได้สองนอนอหนึ่งคุณแม่หักไปแล้วโอ้พอได้อยู่นะคุณแม่เนาะ
หน่อโขมนี่มันจะบ่ออกเป็นซุมขึ้นหน่อหวานลูกมันจะออกไปตามหากมันอยู่นี่เครือมันเห็นบ่
อืม
มันจะออกไปนั่นแหละ
อ๋อหักมันไปทางใดก็ซอกไป
บ่มีกกก็ อืม แม่นบ่มีกกมันก็ออกไปตามหากมันนี่
อืม
มันมาเด้อ
<laughs>
มันมาเด้อ
หมานอยู่แล้วตี้หมานนะคุณแม่แต่เธอคือหมานเนาะอืมไปต่อ
อืม พอได้กินอยู่
ลูกอยากกินคุณแม่ให้ไทยเลย
จัดให้
คุณแม่จัดให้
ซื้อกินก็แพงโลห้าสิบพันเท่านี้
โอ้ เมน
ซื้อก็บ่มีคนไปหาก็บ่ได้เลย
คนเจออีกแล้วนี่
หางใหญ่หางยาว
ใหญ่แฮะ
จะมาแล้วเหมือนยังไงจะมาฮะ
ยังไม่ได้โผล่มาเธอเต้นี่นะขุด
ยังกำลังจะโผล่แม่เคลียร์ขี้ดินออก
เคลียร์ขี้ดินออกแล้วคือเห็นเลย
นี่นี่เขาจะต้องนุ่มกินเนาะเห็นหางนึงล่ะเคลียร์แล้วก็เห็นฮะเดี๋ยว
โอ้ยน้องคิวก็สะเอะ
เออ
ลูกหักเลยเด้อ
อ่ะอ่ะ
ฮ้อนแฮง
นะออกแป๊บอันนี้ไหนแม่พูด
มื้อนี้อากาศบ่ค่อยเป็นใจโนแมนออกมาเนาะเคี่ยวออกก็เห็น
อืม
<coughs> โอ้เคี้ยวเหรอทั้งเทิงน่ะ
เดี๋ยวทำเนี่ยด้วยหอมของ
อืม
เออ
โอ้ย
น้องไม่ยัง
<laughs> ทุกคนห่างใหญ่แท้น้องคลิปขอบิดได้ไหม
โอ้ อืมบิดเอาเลย
อ๋อว้าวโถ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 
ใหญ่แฮง
ใหญ่ได้ว่ะมันมันมัน เฮ้ยมันมัน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมามาเด้อไปทางใดก็ให้มีครูเด้อเห็นทางนี้มีสองมีสามไปเรื่อยๆเด้อ
แม่อยู่บนนี้ได้จะหาง
หางเดียว
หางเดียว
อืม
ให้มันมีคู่เด้อ มาลองเบิ่ง มีคู่เยอะให้มันมีคู่สักสองสามต้นเนาะ สับสองสามหนอ เห็นอะไรแวบๆน่ะ คู่ของแท้เออเอ้ยมีคู่ดีดัก
อืม
ลูกคลิปกระสะเออเอาแท้ว่ะ
อย่าลืมเสียมด้วยจ้ะนะ กินเรื่อย
เฮ้ย มีคู่แด่ ใหญ่บ่เนาะ
ๆน้ำก็หมดแล้วบุญนึงไปหาเอาน้ำป่าเข้าอยู่ตูบแล้ว เอาตุกไปหาเอาแล้ว เนี่ย ค่อยๆคืนแล้วตูบหน้ากันนะ ตูบสวนป่าก็อยู่ลุมมือถือนี่
อืมอืมอืม เหือแตกเหือย้อยหมด โอ้ย เมื่อย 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 <coughs> พาทุกคน
สุดยอดเลย
จะหางอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหางหกหาง
เนี่ยหก
เดียว
นี่อยู่นี่ก็ยังมีอีกเนี่ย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 
หนึ่งสอง ป้ามาได้ป่ะ
นี่แม่ก็โผหาง
อ๋อ นี่ หนึ่ง เดี๋ยวนับให้ทุกคนเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่
บอกป่าสู้ๆได้เหรอ
ห้า แล้วก็ หกเจ็ด แปด
แป๊บหาง โอ้ยกลับบ้านได้แล้วพี่ เหลือแป๊บหางกลับได้แล้ว
เนี่ย
พอโถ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 แต่ว่า อัน อันเลขนี่คือว่าหน่อยเนาะ พอโถ หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันเป็นหนอนในดินก็เลยอยากอันแบบว่า
เนี่ย
หก
หางบ่ใหญ่บ่ยาวปานใด
นี่เจ็ดนี่แปดแปดอยู่นี่ สอง
เนี่ย
สี่หก เอา
เนี่ยเลขเก้า
แปดเก้า เก่าแท้ๆแล้ว
โอเคแล้ว
this โอ้ย
มันไปโทรมา
ก็เพื่อนเนี่ยตรงนี้ไอเนี่ย นี่
ป้าได้หลายโลแล้วได้
ใหญ่กว่ามือแบบ
ได้
เดี๋ยวจะค้างเนาะ นับเป็น บ่แม่นของเฮาแต่ของป่าสอง
เออ ตนุโคแต่คานาบิคามาอายาโนตนุโคตาเลนาอายามัวคังอ่ะ
สี่ หก แปด
ด้วยนู เออเออลานะฮอ
เก้า เก้าหางกับเพื่อนได้ละเก้าหางนะ
นี่ค่อยไม่ใหญ่เห็นใหญ่มาจะบุมั้ย
โอ้นั่น
เฮ็ดหน้าตื่นเต้นเด้อ
<laughs> เอาก็อันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะ นั่น ของคุณแม่ จะค้างแม่
สองหาง
หนึ่ง
อืม
จะกระสองใส่
นี่นี่
โอ้โห โอ้ของอีป่านี้เด้
นี่นี่ก็ยังนี่แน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 ่
ป่า สิบหางแล้วกับเพื่อนได้แล้วโอเค กับเพื่อน
บอลเดียวสิบหางเลย
โอ้
นี่
หมานเด้อว่ะ
เจอปลาหนอ น่าทึ่งที่สุดเลยเรา
หมานสุดเลยเนี่ย แม่ดีแม่มาขุดวันนี้อะเด็
บอโอ้นี่อยู่นี่ก็หางนึง
โอ้ย
แม่ขุดออกอันหัวมันน่ะ มาดูซิแม่อย่า
เดี๋ยวจะหางแม่
สวามหาง
ให้มันให้มันแซงอันอีป่าเด้อให้มันได้สิบเอ็ดหางเยอะ
ทำไมป่าได้สิบหางติ
เออ
อีแม่ได้สิบหางสิบเอ็ดหางมาสั่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อื
บ่หมันคือป่าแม่น่ะ
ม หมานเทวะลูกยังไม่ได้จักหางเลยแม่
ตัวว่า
อ๋อลูกภาษาก็กี่ฮะ
ตัวเอ็นเนี่ยพ่อจะเจีย ยาวยาว เดี๋ยวยามบอกแล้วโอ้ย โอ้คลิปออกอีก
นี่
โอ้
แล้ว
แน่ได้สิบเอ็ดหางแล้วนี่
โอ้ยอยู่ก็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 
โอ้ย คลิป ห่านป่าสิบเอ็ด นี่แม่สีหาง
โอ้ไปแต่ที่ได้ให้ไงเลยไงวะ
เออ เออ
โอ้ค่อยแม่เนี่ยอันนอแท้แล้วนี่ก็ได้
อันนี้วะอันนี้ของแท้ว่ะป่าวะ
ค่อยค่อยปานนอปอ
เฮ้ยคอเหวละขี้เฮ้ย
นี่
ไม่นึกหัวบีเอ้ยเดี๋ยวเคยดูอ่ะ
พอได้อยู่เนอกคุณแม่
แต่อยู่ แต่ว่ามือนี่ลองไว้แล้ว มือลองไว้แล้ว
โอ้ย หัวลายกินน้ำเลยเมื่อกี้
มัดสู้กว่านี้
โอ๊ก ป้าได้จักหางแล้ว
บ่บ่ได้จ้ะ บ่มีแหละ
นี่เราหมดแล้ววะ มดมดดวง
เมื่อกี้ได้จักหาง
เมื่อกี้สิบเอ็ดสิบสองหางเว้ย
หางก็ใหญ่แท้ใหญ่พาเนาะ เอาใส่ถุงคุณแม่
เดี๋ยว
อ่ะวางนี่ก่อน
哎呀，没有啊，这么小，
过来。
啊婆婆婆度啊。
มาหานำ
เฮ้ยเดี๋ยววิตามินเนี่ยมาอะไรแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดูอะเดือดจะพูดเลยเลยเฮ้ยอาหารยาเดือดเดี๋ยวอุจือหรอ
有最多的啦。
อุจือดูกันหมอหมอป่าจะพูดพูดเฮ้ยหรอเย่ 送到那要多多买没错啊，
我在侬牙，侬牙洗洗买也没有那个。
钱要多带钱买，
โอ้ไม่หางหนึ่ง
这个头开机买了，俺都也啥都。
送到送到那要多多买，啊都有了，
嗯。
กินมั้งไหมเอาเนี่ย
โอ้ลูกได้หางหนึ่งแม่
อืมทางนึงได้แล้ว
แต่อยู่นี่
อืมมันก็มาให้ดูหมูอ่ะอ่ะก็มาคุยนี่หมดเลยโอ้โหโอ้ประมาณนี้เชื่อเรามากันนะมาลงอ่ะน่ายกข้าข้างยังหมูหมูอ่ะ
ว้าว
กิโลเนี่ยละ
กิโลที่อย่าบาเลย
กิโลที่吧？
เออพอก้าวนี่เชื่อบาเลยโอ้ก้าวอ๋อแม่
啥？
มืออาดูดเพก้าอะไร算是嘛是嘛送家面嘛上不个有行啊，我去也把那上位。啊那七也把红啊那，票子太我呢，啊那七尾把红啊那，啊都嘛就没别个人买票了。啊七也把我呢不知道嘛讲啊，我上啊嘛。
อ่ะ นี่ แม่
呃，我那我那个地方呢？
那么喏，我要在嘛上啊嘞，上啊还过来啊跑来嘞。
那上开吗？还没啥？
哎个上太啊，哎买点你包在后，是不了花包了，但是就我忘记了，你不爱我就就看来一年个的。
啊，那牛羊多去个，我路堵了那比堵呢，我边他比养啊堵过了。
อุ้ย
thôi này, ừ, thôi này cái ở lại cái bữa đi nè.
เจอ เห็นไหม
就那比旁边的咯。
นั่นหัวหัวมาแล้ว
Ừ.
也没摸俺面啥了嘞，就旁
อยู่บนนี่มานเทนา
旁哦。你莫有钱呀，那面呀？
Ayo ala.
你莫有钱呀，都俺面
ว้ากาดฮ้อน
Cái một thằng là
哦。
mà nó hạ lên mà.
ปวดหัว
Mà nó mẹ thái hả? Mà mẹ thái hả?
ฮะหนูสั่งไว้ละสับถึกอีกแล้ว <laughs> ในหนึ่ง
ก็บ่ต้องนะเราบ่ต้องไปซับหมอโอ้
我都被摸一面了。
sorry sorry
อืมชอบดูหมออ่ะก็จี哎呦，怪不得那不老病。那的，爸妈吃俺路上拍我哎，都来，你那那吃路上那我去把很多啊，俺那卡嘎有来嘞，得压过了，得压边去。ยังไงเนี่ยสองเฮือเลย
คนหน่อใหญ่แห้งนั่น ป้าโถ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 
ปั่นแต่บกนะ
เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นนอในดินเนาะ
อืม
ถ้าว่าออกมาแล้วคือแบบใหญ่สุดแหละ
เขียวแล้วก็ขม แม่บอกมักขมแล้วก็
เนาะ มักหวานหวาน
มักกินหนอนในดิน
ขม น้องคิมกับโบมักปานใดขมนะ นอในดินแซ่บกว่า ใหญ่แต่หมานแฮงได้อีกแล้วได้อีกแล้ว มันคือว่าหมานใช่ป่ะ
เห็นอีกแล้ว
แฮง ใส่
หืม
เดี๋ยวเด้อ ป้าโถโถลูกเอออันนี้โอ้เขาคุณลงไปคือน่าจะแบบ ยาวสุดแหละ
แม่ซับถือ
อืม ฉันทำอะไรผิดหรือ มาสักทึ่งหน่อยเดี๋ยวสุบเป็นอย่างติก็กินได้อยู่เนาะ
ได้
มาทำเอาตัวนี้ลุ้นว่า สีใหญ่สียาวบ่เนาะ อุ้ยยาวอยู่ไหนแม่ขุดอีกหน่อยนึง
เมืองออกไกล
ปื๊ด
อันนี้ก็ซับถือ
ถึงหน่อยเดี๋ยวสุบเป็นอย่าง เจ๊เหมือนเฟดกันเลย ซ้ำกันอีก
ขุดลงลึกนะ
โอ้โห เต็มเลยคุณแม่ เต็มเลย ตาทีโท มันคือมันไทน้องมือนี้ เอาละโฮมันเป็นเพลงละมานี่ ว้าว ว้าว
เก่งเป็นหางเลย ไม่ต้องผ่า
แมน เก่งเป็นหางเลย
ปอกแล้วก็เก่งเป็นหางเลยหางน้อยนะ
โอ้ my god แม่อยากกินก็มาเด้อ
คอมเมนต์มาเด้อเราสั่งให้กระฟ้าให้ได้เด้อเรา
แมน
โลหะมุนกีบ
<laughs> โลห้าหมื่นกีบเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าได้อยู่ดิมาเบิ่งมาเบิ่ง ได้อยู่ พี่
หมึก
จ้า นี่ก็คือ น้องคิวกับพ่อได้คุณแม่กะดวงดีนะวันนี้คุณแม่มาเองได้หลายน้องครีมกะพอได้สำหรับคลิปนี้น้องครีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องครีมเนาะมีกำลังใจคลิปต่อๆไปในเด้อทุกคนขอขอบใจ บ๊ายบาย